แม่มดน้อย 16 ตุลาคม 2568 ข่าวแรกนะคะ NRF W2 และยูเรกา W3 ซื้อขายวันพรุ่งนี้ ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย เพิ่ม NRF W2 และยูเรกา W3 เริ่มเป็นหลักทรัพย์จดทะเบียนวันที่ 17 ตุลาคม 68 เรียกว่าของเล่นใหม่มาแล้ว ข่าวต่อไปกับ Development ซื้อหุ้น KBank เพิ่ม บริษัทมหาชนจำกัด
กัฟ
ดีเวลลอปเมนท์ ซื้อหุ้น KBank 0.2278% หนุนถือ 5.0288% แม่มดน้อย มองเป็นการบริหารเงินมากกว่าที่จะเข้าเป็นหุ้นส่วนใหญ่ใน KBank ขณะที่โครงสร้างการถือหุ้นของ KBank แตกต่างจาก Advance ข่าวต่อไป SMO นับเวลาถอยหลังเตรียมขายหุ้น IPO SMO จับมือ APM และ FSS Roadshow จังหวัดนครสวรรค์โชว์ศักยภาพธุรกิจน้ำมันปาล์มดิบ นักลงทุนให้ความสนใจเป็นจำนวนมาก ตอนนี้นับเวลาถอยหลังเตรียมขายหุ้น IPO โปรดติดตามข่าวสารหุ้นได้ที่HOONINSIDE.com